สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาว Orapin Kaewdee นะคะนิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายนะคะ โรงเรียนที่ดิฉันนะคะ เลือกที่จะไปฝึกสอนในเทอมที่ 2 นะคะ ก็คือ โรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ เหตุผลที่เลือกไปโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะก็เพราะว่า ดิฉันนะคะจบมาจากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่นะคะ ดิฉันคิดว่าดิฉันจะได้รับประสบการณ์ที่ดีจากการไปฝึกสอนที่นั่นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทราบประวัติโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมกันนะคะ ว่ามีความเป็นมายังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ประวัติโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ ตั้งอยู่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประเภทสถานศึกษานะคะ สังกัดกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2444 เปิดสอนครั้งแรกในระดับประถมศึกษา โดยอาศัยศาลาวัดศรีมงคล ตำบลวัดป่า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานที่เรียน ใช้ชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนประจำจังหวัดหล่มสัก หล่มสักวิทยาคาร มีนายบุญทันเป็นผู้บริหารคนแรก วันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2458 ผู้ว่าราชการเมืองหล่มสัก ได้ขอประทานนามโรงเรียนนี้เพื่อเป็นที่เฉลิมพระเกียรติยศแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง พระราชทานนามโรงเรียนนี้ว่า ศักดิ์วิทยาคาร เมื่อพุทธศักราช 2459 พุทธศักราช 2506 ย้ายโรงเรียนมาตั้งอยู่เลขที่ 15 ถนนเทศบาล 1 ตำบลหล่มสัก ซึ่งเป็นที่ตั้งปัจจุบัน และยังคงใช้ชื่อว่าโรงเรียนหล่มสัก ศักดิ์วิทยาคาร พุทธศักราช 2514 วันที่ 5 สิงหาคม กระทรวงศึกษาธิการมีคำสั่งให้รวมโรงเรียนสตรีหล่มสัก สตรีวิทยา และโรงเรียนหล่มสัก ศักดิ์วิทยาคาร เปลี่ยนเป็นชื่อโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม พุทธศักราช 2515 นักเรียนชายหญิงเรียนรวมกันในชั้นมัธยมศึกษา ซึ่งมีถึง 11 ห้องเรียน แต่ยังคงเรียนอยู่ที่โรงเรียนสตรีหล่มสัก สตรีวิทยา ได้รับงบประมาณสร้างโรงฝึกงานอาชีวเกษตรหนึ่งหลัง 18 พฤษภาคม สร้างอาคารแล้วเสร็จ 21 กรกฎาคม นักเรียนทั้งหมดมาเรียนรวมกันที่โรงเรียนหล่มสักวิทยาคมจนถึงปัจจุบัน ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะพามาดูการจัดนิทรรศการนะคะ บนจักรวาลนฤมิตนะคะ นี่ก็จะเป็นตาโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ สีประจำโรงเรียนก็จะเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะคะค่ะ นโยบายของโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ ก็จะมุ่งเน้นพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียนให้มีศักยภาพ เป็นพลโลกเทียบเคียงมาตรฐานสากล หลักการเรียนรู้นะคะ มีความสร้างสรรค์ มีความเป็นผู้นำ มีคุณธรรมนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น
แผนที่โรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ เราก็จะเปิดจาก Google Map นะคะ ปักหมุดมาที่โรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ แล้วก็จะเป็นผังโรงเรียนนะคะ ผังโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม ตำแหน่งตั้งของอาคารต่างๆนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นข้อมูลนักเรียนนะคะ ปี 2563 นะคะ ก็จะมีนักเรียนทั้งหมด 2562 ก็จะมีนักเรียน 2,800 คนนะคะ 2563 ก็จะมีนักเรียน 2,802 คนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอาคารแล้วก็สถานที่ภายในโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ ค่ะ ก็จะมีอาคารที่ 1 อาคารอำนวยการนะคะ อาคารที่ 2 สีเขียวนี่ก็จะเป็นอาคารเรียนนะคะของชั้นม.3 แล้วก็ม.4 ค่ะ อาคารที่ 3 อาคารวิทย์คณิตนะคะ อาคารที่ 4 อาคารเรียนม.1 แล้วก็เรียนม.2 นะคะ ค่ะ เราไปดูอาคารเรียนต่อไปกันเลยนะคะ ว่ามีอาคารไหนบ้างนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นอาคาร100 ปีนะคะ อาคาร 5 นะคะ เรียนม.5 ม.6 ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอาคาร 6 อาคารห้อง MEP แล้วก็ IEP นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอาคาร 7 นะคะ อาคารเทคโนโลยีเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็จะเป็นอาคาร 8 อาคารศิลปะศึกษานะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนของโรงอาหาร ร้านค้าสวัสดิการ แล้วก็อาคารพรณกิจปรีชา แล้วก็ห้องสมุดนะคะ สถานต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องโสตศึกษานะคะ ก็จะเป็นงานพัสดุต่างๆค่ะ ห้องประชาสัมพันธ์ หอประชุมนะคะ ที่เราใช้ประชุมกันค่ะ ประชุมนี้นะคะก็จะเป็นหอประชุมใหม่นะคะ เพิ่งสร้างเสร็จประมาณ 3-4 ปีนะคะ ก็จะใช้ในการรับแขกต่างๆ ประชุมต่างๆนะคะ ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อกกไสนะคะ ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนนะคะ ที่คนในโรงเรียนนะคะ ให้ความนับถือมากเลยนะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นป้อมยามของโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะเป็นโรงจอดรถค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพามารู้จักผู้อำนวยการโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ ว่ามีกี่ฝ่าย มีใครบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นผู้อำนวยการหล่มสักวิทยาคมคนล่าสุดนะคะ ชื่อนายพีรวัฒน์จันทกูลนะคะ ต่อมานะคะ นายสุพันธ์พลบุรีนะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานบุคคลนะคะ ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวยุภาพัฒน์เหมลานะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ กลุ่มบริหารทั่วไปและกลุ่มกิจการนักเรียนนะคะ คนต่อมานะคะ รองผู้อำนวยการคนสุดท้ายของเรานะคะ ชื่อนางสาวรมณีเลี่ยมแสงนะคะ กลุ่มบริหารงานวิชาการและกลุ่มอำนวยการนะคะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นความโดดเด่นและผลงานของโรงเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มสาระพละศึกษานะคะ ก็จะเป็นการพานักเรียนไปแข่งขันกีฬาเยาวชน กีฬานักเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อมากลุ่มสังคมศึกษาและกลุ่มวิทยาศาสตร์นะคะ แข่งตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะ กลุ่มสาระต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ ก็จะเป็นการท่องกลต่างๆ ในวันภาษาไทยวันสำคัญนะคะ ต่อมานะคะผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะในสถานศึกษานะคะ ก็จะเป็นรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นการจัดนิทรรศการบนจักรวาลนฤมิตของดิฉันนะคะ ในโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ ยังมีกิจกรรมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนนะคะ ที่มีมาตั้งแต่เนิ่นนานนะคะ ตั้งแต่ดิฉันยังเรียนอยู่นะคะ ก็จะเป็นการแห่เทียนพรรษานะคะ ก็จะพาคุณครูนะคะ ก็จะพานักเรียนนะคะ ไปแห่เทียนไปหล่อเทียนนะคะ บริเวณวัดนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนรอบๆโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ภายในโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่นกีฬาสีนะคะ แล้วก็จะมีกีฬาสีสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม แล้วก็โรงเรียนหล่มเก่าวิทยาคมนะคะ ที่มีมาเนิ่นนานแล้วค่ะ แล้วก็ยังจัดต่อเนื่องทุกๆปีนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชนของดิฉันนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่รับฟังจนจบคลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ